ตอนแรกก็คิดไว้ว่าใน map นี้น่าจะไม่พลาดตัวนี้นะครับลุ้นอยู่ว่าจะอัปเดตอาทิตย์นี้หรือเปล่าแล้วก็มาจริงๆนะฮะสำหรับเจ้าไททันสว่านในร่างมังกรนะครับมาอย่างเท่นะฮะตัวนี้ อ่ะสวยมากโมเดล skill จะเก่งหรือเปล่าโมเดลนี่กินขาดเลยเรื่องต่อไปที่ต้องลุ้นก็คือเป็นระดับไหน Godly หรือ Cosmic เราต้องสุ่มยังไง <laughs> มีเจ้าตัวนี้มาพ่วงด้วยแล้วก็ตัวนี้มีสองตัวเป็นแพ็คใช้ gem ครับแต่ว่า เหมือนจะใช้ gem เยอะขึ้นไหมนาฬิกาจากโลกอนาคตมาด้วยตัวนี้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เป็นอ๋อ Rockstar Rockstar Titan Speakerman เป็น Godly แล้วก็ตัวนี้ เป็น Cosmic ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โอเคมา <laughs> ได้เวลาสุ่มอีกแล้ว เราสุ่มกันไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะสำหรับแบบนี้ โอเค Cosmic Cosmic ผ่านไปแล้วผ่านไปอีกโอ้โห เฮ้ยมันจะทุกตัวเป็นตัวนี้ไม่ได้นะเฮ้ย What Legendary ล้วน สี่พันห้าสิบ gem โอ้มันใช้เยอะขึ้น โอ้โห เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีมาก เป็นสัญญาณที่ดีมากฮะ สองรอบ Legendary ล้วนถ้าจะขนาดนี้ ไม่ต้องมีตัวอื่นก็ได้มั้ง เฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมว่าเซิร์ฟอาจจะ bug ผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนดีกว่าโอ้โหสามรอบไม่มีตัวอื่นเลยมีแต่ Legendary มันแพงขึ้นอ่ะ ใช้หน่วยเป็น gem ก็จริงแต่แพงขึ้น อืม ตัวใหญ่มาเหอะ โอ้ สูบ Robux มาก สุ่มแล้วสุ่มอีกสุ่มแล้วสุ่มอีกสุ่มทุกครั้งที่อัปเดต อ่ะมาดูสิ จะมีตัวอื่นมาไหม มีไหม <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่มีเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีตัวอื่นเลย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เอาไททัน gem ไป trade อีกรอบดีไหมคือไม่อยากเสียเงินเยอะไงเปลืองมากเลยอะ แล้วดูครับโอกาสได้อือหือข้ามไปอีกแล้ว โอ้โหเออมาตัวหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ มาตัวหนึ่งฮะเพิ่งจะมาครับ โอ้โห Mythic นะ Mythic เพิ่งมา ที่เหลือ Legendary หมดเลย Legendary อืม Cosmic Cosmic เอ้ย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  Godly มาโอเค Godly มา Godly มา อือฮึ Godly มีหกร้อยกว่าตัว อือฮึหมดแล้ว Robux อืม อือฮึ อืมเป็นแผงเลยครับข้ามไปเป็นแผงเลย Godly สักตัวหนึ่ง อืม ผมว่าไปหา trade น่าจะง่ายกว่า เพราะว่า gem เนี่ยคนน่าจะฟาร์มกันเยอะ หน่วย gem น่าจะฟาร์มกันเยอะ ใช่ไหม มันเป็นหน่วยที่ฟาร์มได้เรื่อยๆไง ไม่เหมือนหน่วยอื่นที่เป็นอีเวนต์เพราะตัวไททัน gem คือไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เสียดายก็เสียดายอยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้ เขาน่าจะรับนะ ตอนนี้มีหนึ่งร้อยสิบแปดตัวโอ้โห เปิดกันได้น้อยมากหนึ่งร้อยสิบแปดตัวไม่น่าจะมีมั้ง อืมนี่ไง นี่อันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มเลเวลเผื่อจะมีตัวที่ฟาร์มเลเวลแล้วจะได้ไม่ต้องฟาร์มเออคนเริ่มมามาขายเยอะฮะเจ้า gem ไททันเนี่ยอันนี้ก็มี อันนี้เลเวลสิบแล้ว speed หนึ่งไปรีได้ตัวเดียวกันไหมเนี่ย กับอันนี้ เออ ทำไมเหมือนกันน่ะ bug หรือเปล่า อ่ะตอนนี้จะสี่โมงแล้วนะฮะผมเล่นตั้งแต่เที่ยงนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดอีกรอบนึงเปิดไปชุดใหญ่เลยนะฮะ สองหมื่นห้าพัน Robux นะครับเปิดไปหมดเลย เปิดได้ตัว mythic ได้ตัว godly มาแต่ cosmic ไม่ออกแต่ว่าไม่มีคลิปเพราะว่าไฟดับ <laughs> ชีวิตดีนะที่แบ่งอัดไปครึ่งนึงก่อนแบ่งอัดไปครึ่งนึงแล้วก็อัดใหม่ไฟดับหายหมดเลยครับคือผมไป trade ที่ตลาดอยู่หลายชั่วโมงเลยนะคือ trade ไม่ได้เลยเจอนี่แหละตัว cosmic ตัวใหม่แต่เขาไม่รับ trade นะครับเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นตัวใหม่แล้วเก่งด้วยมั้งก็เลยไม่รับ trade กับ gem ไททันตัวใหญ่นะฮะ trade ไปหลายคนเลยเลยไม่รับนะครับก็เลยกลับมาเปิดแล้วก็เปิดไป สองหมื่นห้าพัน Robux ก็ไม่ได้นะฮะเนี่ย godly ได้มาสามตัวนะฮะสี่ตัวครับ godly แล้วก็ได้ mythic มาเยอะอยู่ legendary นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยล้วนๆอ่ะแต่ว่าไป trade มาเมื่อกี้ก็เลยตัดสินใจว่าใช้ cosmic ตัวเก่าแล้วกันเอาไป trade รวมกับ gem ไททันตัวใหญ่นะฮะ cosmic ตัวเก่าที่เป็นเจ้าไตรไททันนะครับเขา re skill มาเป็น critical นะครับ critical สามเลเวลยังไม่ได้เก็บ ดี พี เอส หนึ่งหมื่น ไป เจ็ดหมื่นห้าพัน damage ห้าพัน ไป สองหมื่นห้าพัน โอ้ damage น้อยนะ ระยะ สี่สิบ ไป หกสิบ speed ศูนย์จุดห้า ไป ศูนย์จุดสามสาม โอ้ damage น้อย เพิ่งเห็น แต่เท่แสดงว่า skill น่าจะดีหรือเปล่า ต้องเก็บเลเวลอีกฮะ ดู skill หน่อย skill ชื่อว่า Draconic Fury นะครับเป็นการ summon แท่งไฟขึ้นมาจากพื้นใครก็ตามที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะได้รับ damage นะครับเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีด้วยกัน โดนทุกตัวที่เหยียบแท่งไฟนะฮะ นี่คือ skill ของเขา โอเคเสียเวลาเยอะมากเลยวันนี้ เล่นไป สามสี่ ชั่วโมงโอ้โห อ่าเรา re skill ใหม่ไหมไม่ต้องเอาตัวใหม่มาลองเลยแล้วก็เก็บเลเวลคือเจ้า gem ไททันตัวใหญ่เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีมูลค่าแล้วนะ trade ไปไม่มีใครรับ trade เลยนะฮะตัวใหม่โอ้เซ็งมากไฟดับฟึบเดียว สองหมื่นห้าพัน Robux หายเกลี้ยง ที่อัดไว้หายหมดเลยไม่รอช้าฮะมาเลยครับ มาเลยฮะ พวกนายฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลย ฟาร์มเลยฟาร์มด่วนฟาร์มด่วน เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ช่วยกันจัดการก่อนอือฮึ โอ้เดี๋ยวนะ wave ที่เก้า เริ่มตันแล้วฮะอ่าอ่าอ่าตัวโคลนมาตัวโคลนมามาจัดการก่อน ตัวโคลนก็คือผมนี่แหละ <laughs> ใช้งานได้ดี ราคาวางถูก ไม่ได้พาโซน่ามานะฮะ โซน่าอยู่บ้านนะครับ อ่าอัพให้อันนี้หน่อยห้าร้อย ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ สามพัน อัพเกรดไปก่อน อืม เดี๋ยวสู้ไม่ทัน โอเคฮะ หกพันหนึ่ง เดี๋ยวรอเลย รอวางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเกรดตัวนี้ อ่ะ เจ็ดพันห้า มาเลยครับสุดเท่ของเรา อืมโอ้โหนี่ขนาดแอนิเมชันตอนวางนะ พ่นไฟไป โอ้อย่างโหด โอ้โหแอนิเมชันอลังการมากลูกรักเลยใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ <laughs> มีการขยับท่าทางมีพ่นไฟมีแบบ ภาพสวยเสียงมา จัดเต็ม โอเคครับ damage เริ่มต้นเท่าไหร่นะ ห้าพัน อัพก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อืม damage ห้าพันระยะสี่สิบอ๋อเป็น เอ โอ อี ใช่ไหมอ๋อโดนเฉพาะตรงนี้เฉพาะแนวอันนี้ เอ โอ อี ก็จริงแต่ว่าโดนเฉพาะแนวแนวที่หันไปถึงจะโดน ต้องมีตัวช่วย slow ฮะไม่ไหวครับโอ้โหหลุดไปเยอะเลยคือได้ความเท่นะ แต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ต้องมีตัวอื่นมาช่วยอ่ะ อ่ะโมโนโนเกะกลับมาก่อน <laughs> นายกลับมาก่อน ดูท่าทางพี่เขาจะไม่ไหวฟาร์มเลเวลยากครับ เนี่ย <laughs> เลเวลไม่ขึ้นเลยถ้าจะไม่ให้เพื่อนมาช่วยก็ไม่ได้สู้เองไม่ไหว อ่ะอัปเกรดไป สองหมื่น โมเดลสวยจริงตัวนี้ดูดีมาก ดูดีมากดูดีมาก แต่ความเก่งคือยังไม่ค่อยได้เลยฮะมาอัปเกรดต่อไป สองหมื่นห้าพัน damage สองหมื่น นะครับระยะห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสามสาม วิ โอ้โห ดี พี เอส หกหมื่น อืมอ่าโมโนโนเกะออกก่อนดูซิไหวไหม ก็พอได้นะแต่ว่า Cosmic ควรจะเก่งกว่านี้อ๋อติดไฟด้วยเหรอ เออติดไฟด้วยครับติดไฟด้วยฮะติดไฟคือแบบเลือดลดเรื่อยๆอ่ะห้าหมื่นอัปเกรดเลเวลเต็ม damage สองหมื่นห้าพัน ระยะหกสิบ cooldown ศูนย์จุดสามสาม วิ ดี พี เอส เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะ วางได้กี่ตัว ตัวที่สองมา <laughs> อ่ะมาโมโนโนเกะมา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 ไม่ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ทันไหมเนี่ย ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อืม จัดการเออโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยแลกตัวนั้นไปเจ้าไตรไททัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาคืนมา ค่อยไปหา trade คืน อ่ะแต่ Cosmic คือตัวเดียวอยู่แล้วใช่ใช่อ่ะโมโนโนเกะมาช่วยอีกตัวหนึ่ง ไปโมโนโนเกะ เราหวังพึ่งนายนี่แหละ wave ที่สี่สิบโดดลบไปตัวหนึ่งโอเค ยังอยู่ไหม ตัวลบ unit โอ้โหเต็มเต็มฮะ <laughs> แล้วเงินก็ไม่เหลือแล้วด้วยวานโนโรเกะสู้เขานะ เราต้องพึ่งนายแล้วเนี่ย เพิ่งจะได้สามเลเวลเอง ไม่น่าจะรอดฮะโอ้โหโดนลบอีกยังอยู่อีกเหรอ เอาหายหมดเลยถึงว่าล่ะ โอ้ไม่ ไม่นะไม่นะ <laughs> เอาล่ะ เราผมว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดู skill เขาแล้วกันนะฮะผมขอไปพักก่อน <laughs> ขอเก็บเลเวลก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ